และในลำดับต่อไปค่ะก็ต้องขอกราบเรียนเชิญพลเรือเอกชาติ นาวาวิจิตรค่ะ ประธานมูลนิธิวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนขึ้นกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพระท่านองคมนตรีพลเอกพิจิตร กุลวณิช ที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ในนามของมูลนิธิวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผมขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสือช่วยโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในวันนี้ มูลนิธิเป็นองค์กรดำเนินโครงการต่างๆของวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในนามของคำว่าวัดเสือ นะครับหรือ Tiger Temple ภารกิจสำคัญประการหนึ่งของมูลนิธิ คือการให้ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย การให้อาหารที่เพียงพอ การให้การรักษาพยาบาล และการให้การเลี้ยงดูสัตว์ป่าน้อยใหญ่จำนวนกว่าพันชีวิต ที่เข้ามาพึ่งใบบุญของท่านเจ้าอาวาส หนึ่งในสัตว์พันธุ์แรกที่เข้ามาอยู่ในวัดคือเสือโคร่ง ที่เหลืออยู่ในธรรมชาติในป่าของไทยเพียง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตัวเท่านั้น และอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเสือโคร่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ทางราชการจึงได้แนะนำให้มูลนิธิจดทะเบียนเป็นสวนสัตว์สาธารณะ เพื่อให้สามารถเลี้ยงดูเสือได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งมูลนิธิได้ดำเนินการแล้วตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา ในด้านการให้ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เราเลี้ยงเสือในกรงขนาดเล็กตามอัตภาพ ต่อมาได้ขยายกรงให้ใหญ่ขึ้น และเมื่อมีรายได้จากชาวต่างประเทศเข้ามาช่วย เราก็ทำโครงการบ้านใหม่ให้เสือ อยู่อย่างธรรมชาติให้มากที่สุด โดยดำเนินการเป็น สี่ ขั้นตอน เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการสร้าง Tiger Fall หรือน้ำตกเสือ <coughs> เป็นน้ำตกร่มเย็น มีคูน้ำล้อมรอบนะ มีต้นไม้ให้เสืออยู่อย่างเสรี ขั้นตอนที่สองคือการสร้าง Tiger Island หรือเกาะเสือบนพื้นที่ สามสิบ ไร่ในวัด โดยแบ่งพื้นที่ให้เสืออยู่แปลงละหนึ่งไร่ มีคูน้ำกั้นและมีทางเดินด้านบน ให้คนสามารถเดินชมเสือ หรือศึกษาพฤติกรรมเสือ โครงการที่หนึ่งและสองได้สำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนที่สามก็คือโครงการ Tiger World ซึ่งเป็นสวนสัตว์สาธารณะ ตามมาตรฐานโลก บนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่นอกวัด และจะเป็นที่อยู่ของเสือโคร่ง หก สายพันธุ์ที่ยังไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ รวมทั้งเสือต่างๆ เล็กใหญ่ที่ยังเหลืออยู่ในโลกทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่นี่ โครงการนี้อยู่ในขั้นการปรับแก้ไขแบบก่อนลงมือก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกประมาณ สอง ปี ขั้นตอนที่สี่คือโครงการ Tiger Paradise บนพื้นที่หลายพันไร่ในเขตพุทธอุทยานที่ทางวัดกำลังดำเนินโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ แปดพันสี่ร้อย ไร่รอบๆวัด ใน Tiger Paradise นี้จะมีการล้อมรั้วด้วยอิฐทำจากดินที่ท่านเจ้าอาวาสได้กรุณาลงทุนจัดหาเครื่องจักรและเทคโนโลยีให้ชาวบ้านทำ โดยทางวัดรับซื้อผลผลิตมาใช้ในการก่อสร้างของวัดทั้งหมด ใน Tiger Paradise เสือจะถูกปล่อยให้อยู่อย่างเสรี แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่เขตอภัยทานเราจะยังคงให้อาหารเสือเองเป็นจุดๆโดยเสือไม่ต้องล่าสัตว์มาเป็นอาหาร สำหรับในด้านการให้อาหารสัตว์นั้น เราให้เสือกินอาหารเม็ดผสมผสานกับไก่ต้มและไก่ย่างไม่มีอาหารสด จึงต้องสั่งอาหารเสริมเป็นวิตามินสั่งพิเศษจากต่างประเทศส่งทางเมอากาศและต้องเก็บให้ถูกต้องในห้องเย็นขนาดใหญ่ที่ทางวัดได้จัดสร้างไว้ เพราะฉะนั้นเสือที่วัดจึงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ส่วนสัตว์อื่นๆในวัดอีกเป็นพันๆชีวิต ทางวัดก็ได้จัดพืชผักผลไม้จากชาวบ้าน นะ รวมค่าใช้จ่ายในการให้อาหารสัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในวัด แต่ละปี ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท ในด้านการรักษาพยาบาลสัตว์ เรามีสัตวแพทย์ประจำ คือนายสัตวแพทย์สมชัยผู้รับผิดชอบการจัดงานในวันนี้ อีกทั้งยังมีสัตวแพทย์จากทั้งในและนอกประเทศมาช่วยดูแล เสือและสัตว์ต่างๆเพิ่มเติมตลอดเวลา รวมทั้งสัตวแพทย์ ที่มีความชำนาญในการดูแลเสือเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ได้เคยมา ดูแลเสือเราและตรวจเสือเราแล้วนะครับทุกคนที่มา ล้วนยืนยันว่าเสือที่วัดมีสุขภาพดีเยี่ยมและมีความสุขมากเพราะเราได้จัด โปรแกรมให้เสือออกกำลังกายและมีการเล่นอย่างสนุกสนานตลอดเวลาไม่ให้อยู่นิ่ง นอกจากนี้เรายังดำเนินโครงการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กเรียนดีในจังหวัดกาญจนบุรีที่สามารถสอบเข้าเรียนในคณะสัตวแพทย์โดยเมื่อจบมาแล้ว เราก็ จะให้ทำงานที่วัดต่อไปด้วย ในด้านการเลี้ยงดูสัตว์ เสือทุกตัวที่มาใหม่หรือเกิดใหม่จะมีพี่เลี้ยงดูแลเอาใจใส่ป้อนนมอาบน้ำกอดรัดอย่างทนุถนอมเหมือนลูกเหมือนหลาน ซึ่งขณะนี้สวนสัตว์ต่างประเทศที่มาดูงานก็ได้เริ่มเอาวิธีการของเราไปใช้อย่างได้ผลดีกันทั่วๆแล้ว ปัจจุบันเรามีเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยคนดูแลเสือเจ็ดสิบเจ็ดตัว โดยส่วนใหญ่เป็นลูกหลานชาวบ้านใกล้ๆวัดสร้างรายได้ที่ดีกว่าคนที่จบปริญญาตรี ในแต่ละเดือน ส่วนที่เหลือเป็นอาสาสมัครชาวต่างชาติที่มาฝึกงานเลี้ยงเสือตามหลักพุทธศาสนาด้วยภูมิปัญญาไทยและภูมิปัญญาตะวันออกผสมผสานกับวิชาการตะวันตกที่ทางวัดได้คิดค้นขึ้น นิตยสารไทม์ได้ศึกษาเมื่อไม่กี่ปีมานี้พบว่าเสือในธรรมชาติมีเหลือน้อยมาก ไทย ด้วยเสือที่มีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตัวนี้ เป็นประเทศที่มีเสือมากเป็นอันดับสามของโลก แค่ สองร้อยห้าสิบ ตัวก็ยังเป็นอันดับสามของโลกท่านคิดดูแล้วกันนะครับ เสือในธรรมชาติจึงมีเหลืออยู่น้อยเพราะถูกล่าเอาชิ้นส่วนไปใช้เอาไปกินเอาไปประดับร่างกาย โดยเสือแต่ละตัวมีค่าถึง หนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นจะถูกล่าต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจนขณะนี้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เขาคาดว่าจะไม่เกิน ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี นะครับ เราได้เห็น ผลกระทบจากการที่เสือโคร่งในป่าบางแห่งสูญพันธุ์ไปแล้ว ว่าสัตว์ประเภทหมาใน <coughs> พวกนี้ที่มันแพร่พันธุ์เร็วอยู่แล้วมันจะยิ่งแพร่พันธุ์เร็วยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเสือถูกทำลายจนหมดป่า นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์พวกหมาในพวกนี้จะทำลายเหยื่อที่เป็นสัตว์เล็กเช่นกวางละมั่งเลียงผาหมูป่าและอื่นๆจนหมดป่า เป็นการทำลายความสมดุลของธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ดังนั้นวันใดที่เสือในธรรมชาติสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ อย่างน้อยก็ยังมีเสือของไทยเราที่ยังเหลืออยู่ในวัดป่าหลวงตามหาบัวที่พร้อมจะรับการฝึกเพิ่มเติมจนพร้อมจะปล่อยกลับสู่ธรรมชาติเพื่อนำความสมดุลของป่ากลับมาคืนคืนกลับมาก่อนที่จะสายเกินไป ขณะนี้กล่าวได้ว่า วัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนใกล้จะเป็นธนาคารเสือของไทยอย่างสมบูรณ์แล้ว อันจะเป็นหลักประกันว่าลูกหลานไทยเราจะได้เห็นเสือต่อไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอน และเราจะก้าวต่อไป ขึ้นเป็นธนาคารเสือของโลกในอนาคตเมื่อโครงการ Tiger World เสร็จเรียบร้อย งานนี้เป็นงานใหญ่ที่เราทำเองโดยลำพังไม่ได้ เราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เท่าที่ผ่านมาเราได้รับการสนับสนุนที่ดีจากหน่วยงานของรัฐและประชาชนจากประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศแล้ว ในโอกาสที่ปีนี้เป็นปีเสือ เราจึงได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อให้เกิดความตระหนักในข้อเท็จจริงต่างๆอันจะนำมาซึ่งความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและความร่วมมืออย่างจริงจังจากทุกฝ่าย ในอนาคตเมื่อเสือสูญพันธุ์จากโลก จะไม่มีเสือที่ไหนนอกจากที่เขาเท่านั้น อีก ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้าเราอาจจะต้องส่งคนไปดูเสือที่ต่างประเทศหรือไม่ก็ต้องซื้อเสือจากเขาในราคาที่แพงลิบลิ่วเลย นะครับ เพราะฉะนั้น โครงการที่ทางวัดพยายามทำเพื่ออนุรักษ์เสือไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานไทยนี้ จะต้องดำเนินการให้สำเร็จ ก็ใคร่ขอร้องทุกฝ่ายในประเทศไทย อย่าตกเป็นเครื่องมือขององค์กรต่างชาติ เอาเรื่องราวที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงไปโจมตีแล้วบอกกันต่อนะครับเมื่อวันที่เจ็ดนี้ท่านเจ้าอาวาสได้กรุณา ให้โอกาส สื่อมวลชนของประเทศไทย กว่า หนึ่งคันรถมาดูงานที่วัดและได้สัมผัส กับเสือที่วัดจริงๆให้เข้าใจว่าที่เขาโจมตีเรานั้นมันเป็นข้อเท็จทั้งนั้น นะครับแล้วก็ได้รับการสนองตอบที่ดีจากสื่อมวลชน ทุกประเภททุกแขนงเลย นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เรา อยากจะ เชิญชวนพี่น้องไทยทุกคนนะครับ ให้ให้ความร่วมมือกับทางวัด และมูลนิธิ เพื่อรักษาเสือของไทยเราให้เป็นมรดกตกไปถึงลูกถึงหลานไทย ตลอด ในอนาคต กราบขอบพระคุณครับ